นี่มันบ่คืองวดบ่หันดิ
ฮะ
งวดนี้บ่คืองวดบ่หันดิ
ฮะ เจ้
ใช่ว่าศูนย์เก้าสองโยนลงน้ำแม่น้ำมูลแล้ว
คุณหัน กล้องทางคุณ
โอ้มันบ่คือกัน
มันจะเขียนไปทางนี้
ฮะ
บ่คือกัน
ฮะเอาเราว่าจังได
เอาบ่หันโยนเขาต้องน้ำอยู่งวดนี้บ่ได้โยน
เนี่ย
อ่างวดเดี๋ยว
เออน่ะ
แม่
ต้องเป็นห่วงดอกชั่ว ชั่วอยู่แล้วงวดเนี่ยชั่วอยู่แล้วจังไดก็ถือสองมันได้เม็ดเดียวเท่านั้นเด้องวดเนี่ยมันสิเป็นแบบไหนเบิ่งดีๆ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งดีๆเด้อ มันได้เฮ็ดได้ซ้ำนี้เลขร้อยตัวเนี่ยมันจะมีซ้ำเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตามสัญญา
มาตามสัญญา
ตามบรรทัดตามเวลาแฮ่บอกแห้งได้ไหมน้อง
เอาคือบอกเสียงคอยแต่มือนี่
มันบ่คอยดอก
เบิดแห้ง
บ่
ฮะ
ว่าสิละ
ว่าคอยดอก
เบิดแห้งดิ
ว่าเหมือนแหละ
ฮะจะเบิ้งกำมึง เออ
โอ้
ว่ามันไว้ใจไว้ใจบุกขึ้นอย่างไว้ใจ
เด้อ
เออบุกคือเขาเมียงเนาะ
อ่า
ฝันแม่นอะไรแล้วอ่ะ
แม่น
เออ
มัน
ปล่อยว่าได้ฝันเราปล่อยเรียกสูตรเนาะ
นี่สูตร
ไปยังไงเอามองไหมอ่ะ
มา
บอกไม่ก็ถือเข้าละ
ฮะ
บ่ได้ถ่ายมุมเก่าได้
อืม
เอิ้นเรามาทางนี้มันเย็นแน่ไกลถนนพร้อม
อืม
อยู่อยู่หม่องหันมันไกลถนนเสียงรถ
เปิดปัดเปิดปัดเนาะ
ย้ายมาหม่องไม่ ห้างหมองเฮงหม่องนี้ดีนะ
เออ
มันสิเป็นจังได
มันจะเป็นยังไงวะที
เอาเอา
มันจะมานบ่
ย้ายหม่องไม่ย้ายหม่องไม่มันสิมันบ่
ยังวะ
ฮะ
ฮะ
เอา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 คาเดียวไปเหรอล่างอ่ะ
ฮะ
ว้ายก็จะโหดแท้โหดโพดขาเดียวนั่น
เม็ดเดียวปะ
คลิปก่อนนั่นมาตามตั้งแต่
ต้นนี้
ต้นวิกเนาะ
ต้นมือนะ
ให้ไปเลข เลขหลักไปแปดกับสองเนาะ
เนี่ย
แปดกับสอง แต่ว่าพระท่านได้จับคู่ให้เอามือนี้มือนัดว่าวันที่หกที่จับคู่ให้แล้วก็ปล่อยให้เบิดเลย
แม่
ปล่อยให้ครบเลยแม่นบ่ครับ
แม่แม่
อ่าเตรียมเขียนเฮา
มโหแล้วว่ามันนั้นเราให้แปดกับสองบ่ทันหูหลักเด้
บ่ท่านได้ฮู้เดี๋ยว
หลัก
สิเขียนก่อน
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็บ่ฮู้แม่นบ่
แม่
อืม
เอาเลยเอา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 
ฮะ
เอาเม็ดเดียวดิ
บ่
เอาตามสูตรแล้วมันมี
เอาบน
มันหลายเม็ดด้วยมันเป็นหลายเม็ดด้วยแหละ
บนสามตัว
เอา
ข้างล่าง สัก สองหาง
สองหางสามหางดิ
สองหางสามหางละ
เอาเอาเอา
กันไว้แน่
ทำไปสามตัวเนาะ
จะค่อยเน้นเน้นเอาให้เพิ่น
ทำไปสองตัวเนาะ
เอา
อืม
ให้เขียนว่าในตัววิ่งก่อนบ่
อืม
อันสิแยกบนล่างบ่
อืม
แยกแล้วเนาะบ่เอาแบบเขามันมันหลายปวด
เที่ยวนี้สิแยก
หันมาพี่เจ้าไม่ต้องไปหันมาพุ่น
มัน มันมันปวดหัว
อืม
เอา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 บนเนาะ เอาบนสามตัวเนาะ
ฮะ บนฮะ
ศูนย์เก้าสองเอา
บน
ศูนย์เก้าสองคือเลขหลักบ่
จับคู่ให้เลยบ่เนี่ย
จับคู่แล้วนี่เลขหลักคือวิ่งเก้าเอา
เอาเอาเอาตัววิ่งก่อนเอา
โอ้โห
วิ่งเก้าก็แปดเอา
เอาวิ่ง
วิ่งเก้าก็แปด
บนวิ่งเก้ากับแปด
อ่าเขียน
แม่นเก้าก็แปดเป็นไปที่เก้าเนาะ
วิ่งเก้ากับแปด
โอ้ตัวมัน
อ่าพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
เก้าก็แปด แปดก็
เก้ากับแปด
แม่น
เก้ากับแปดวิ่ง
มันมามันมาตรงนั้นดิ
บน เอาเขียนแล้ว
สามตัว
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 ศูนย์เก้าสอง
นั่น มันจะย้อนหลังตี
หืม
หกเก้าสอง
แต่ว่าเจ้าศูนย์ศูนย์สองเก้าโยนลงน้ำแล้ว
เดี๋ยวโยนยังไงเนาะงวดนี้มันบ่คืองวดบ่หันดิ
ฮะ
งวดนี้บ่คืองวดบ่หันดิ
ฮะ เจ้
ใช่ว่าศูนย์เก้าสองโยนลงน้ำแม่น้ำมูลแล้ว
นี่หยัง กล้องทางคุณ
โอ้มันบ่คือกัน
กูจะเขียนไปทางนี้
ฮะ
บ่คือกัน
ฮะ สามตัวยังก็
ศูนย์เก้าสอง
มาเขียนเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเราว่าจังไง
เอาบ่หันโยนเขาต้องน้ำโยนงวดนี้บ่ได้โยน
อ่างวดนี้มันมาเข้าสูตรเรา
เนี่ย
มันมาเข้าสู่ที่งวดเนี่ย
ให้ตัวใดก็
ศูนย์เก้าสอง
งวดก่อนเราโยนลงน้ำเพราะว่ามันในสูตรเราบ่มี
ไอ้สูตรนี้เนี่ย
เอองวดนี้มันมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เออด่ะ
แหม่
เออน่ะ
แมนแมนถูกต้อง
เก้าศูนย์สองหรือเก้าไอ้ศูนย์เก้าสองนี่
เอาตัวใดขึ้นก็
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองเนาะ
แมน
มา เอา มันได้ตามนี้เด้สูตรเราอ่ะ
แล้ว เออศูนย์เก้าสองเนาะ
โยนน้ำบ่จมตัวสนะ
บ่เหลือจมยังเลย
งวดนี้บ่โยนเราอ่ะ
โอ
โยนบ่ได้แล้ว
้
แล้วก็
เราไปงมกลับขึ้นมาแล้ว
แมน
เจ้าใส่แหหยังงมขึ้นมานี่
เออ
ฮะใส่แหที่แหหางมขึ้นมา
หกหกเก้าสอง
เรียกกับหกเก้าสอง
แมน
มีจักหาง
สองหางเสร็จละแต่ว่าสองตัวที่ให้แปดสองตัวนึง
สองหาง
หกเก้าสอง
แมน
หกเก้าสอง
มาเก่าวันเนี่ยเอาไปทาง
มักเก้า
มักเก้า
วงกลมเก้า
ถ้าสองตัวได้ป่ะน่ะบนน่ะ
เก้าสองก็วันนั่นแหละเก้าสองก็วัน แปดสอง
ฮะ
เก้าสองก็แปดสองแหละ
เก้าสองแปด
โอ้นอนบ่
เอาจะจะไปทางไหนตัวเออ
เก้าสองแปดสอง
เออ คนตัว
เอา
เออ
อืม
เด่นที่
เนี่ยเอาพี่กามองให้มันเขียนได้พอดี
เออถูกต้องแล้ว
เด่นเก้ามันปะ
เป็นกระดาษเลยสิ
เออเดินเก่าแล้วเดินเก่าเด้อ
เอา
อืม
เด่นเก้าตีวิ่งบนน่ะ
มาแน่นอนละ
อันนี้ข้างล่าง
วงกลมแดงๆเลยเนาะ
อันนี้ข้างล่าง
เออบ่สนเหล็กบ่สนเหล็กดับเด้อ
ฮะ
บ่สนเลขดับ
แม่น มึงดับเข้าไป แต่ว่ามันดับสั่งไป
เอา
แต่บอกมึงต้องเห็นเหล็กเลยบอกมึงดับของกู
เอาบัดนี้ ล่าง
ล่างเอา วิ่ง
ล่างเป็นหยัง
สี่เนาะ
วิ่ง สี่ตัวเดียว
สี่เม็ดเดียวเนาะดีกว่าเนาะ
สี่ตัวเดียวเลยวิ่งล่างอ่ะ
แม่ไม่เดียววันเดียว
เอามา
ไอ้ตัวเดียว ไอ้ตัวเดียว
หืม
ไอ้ตัวเดียว
เอาให้ตัวเดียวเลยวิ่ง
สี่
แม่น
วิ่งล่างสี่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ตัวเดียว
จับคู่
จับคู่สี่สองเม็ดเดียวเนาะ เอากันนี่บ่
กันน้ำแหน่
สี่สองกับหยังกันจะไปจะขังไง
สี่สองเอา
สี่สองกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวสิบอกเขียนก่อนเขียนสี่สองก่อน
สี่สอง
ที่กันจากหาง
ที่กัน
สี่สอง ข้างล่างวิ่งสี่เม็ดเดียว
สี่สองกับหยัง
สี่สองกับสี่หนึ่ง
ซ้ำนั่น
แม่น สี่เป็นสี่สองเท่านั้นเอา
เอาเลยนะ
เขียนไปโหลดแม่นเอา
เอาเขียนแล้วเขียนแล้วมา
เออ
ตัวเดียวตัวเดียวโคโรนี่ไหม
ฮะ
สี่สองเนี่ย
เราอยากเอาตัวเดียวโคโลบนนะ
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยแล้วฮะ
เอาคอยวงกลมให้เพื่อนเนาะ
เสี่ยวตัวเดียวสี่สองไอ้สี่สี่สองตัวเดียว
เออ
เอาที่หนึ่งกันกันกันขาดทุนเนาะ
โคโลเลย
โอ้
กันขาดทุน
กันไว้
เออตอนนั้นละ
ห้ามมันหลุดห้ามหลุดเต็มเนาะ
แม่น
สี่สองสี่หนึ่ง
แม่นมีสี่สี่สองตัวเดียวว่าต้องกลับหรอก
หืม
โอ้
กลับถือว่าผิดว่า
อ๋อแต่กลับถือว่าผิด
ตัวเดียวโคโลเลย
วงกลมให้แดงๆสามตัววงกลมตัวไหน
แมน
ศูนย์เก้าสองบ่
ตามตัว ศูนย์เก้าสองตัว
อืม
ตัวมากหลายอ่ะงวดเนี่ย
ตัวมักแห้งเตี่ยโอ้บางหันขึ้นบางหันคือจับของเขาโยนลงน้ำเหรอ
<laughs> ว่าโยนลงน้ำ มันมาเข้ากันดิ
ฮะ
มันมาเข้ากัน
บางหันคือจับโยนลงน้ำ
วันนี้มีสองวันเนี่ยแต่ว่าประเด็นสองดอก
แม่นบ่
แหม
อ้าว
เอา
บ่มีสองเจ้าบ่ได้กินดอกงวด
แล้ว
ฮะ
เนี่ย
แล้ว
บ่มีสองบ่ได้กิน
บ่อันนี้ของบ่บ่ได้เรียนสอง
เขียนหมดครบทุกกระบวนการแล้ว
อืม
เออมีเท่านี้แล้ว
อืม
อ่า
เฮ็ดแล้วเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้วที่ถ่วนแล้ว
แม่น
ครบสิบสามสูตรแล้ว
แม่นตามจริงไอ้ที่สองตัวเดียว
อืม
อืม สี่สองบ่ต้องกลับ
บ่ต้องครับกันที่หนึ่งไว้
โอ้ยพี่น้องก็กลับน้ำแน่เด้อห้ามมันออกตัวกลับ
ก็แล้วแต่
เดี๋ยว ขึ้นแต้มลดแต้มอีกบ่ คือจังอันสามเจ็ดออกสามหกเด้
อ่า
เออก็ว่าแต่แต่
อันนี้มันสี่สองมันจะเป็นสี่สามบ่หรือจะเป็น
อืม
หยังอีกบ่
บ่บ่ตามบ่ดอกตามอ่ะ
เอา
หืม
สามบ่เอา
บ่
บ่มีสามเลยตัวของเราน่ะ
ปัญหาสามารถทั้งปีเด้สามนั่น
เอามันก็มีอยู่สามแต่ว่ามันเป็นเลข เลขเลขร้อยเนี่ย
ครับ
เอา
เป็นเลขกับของร้อยมันบ่เขานะ
บ่ได้อธิบายยากดอกเพราะว่าเขียนละเอียดแล้ว
อืม
ตามจริงเที่ยวสามนั่นเราบ่เอาดีกว่า
อืม
บ่เอาสามเอาแต่ที่ตัวเดียว
เขียนให้ละเอียดแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
ตัววิ่งบนนี่มีเก้ากับแปด
เออ
อ่าเน้นไปที่เก้าวงกลมให้สีแดงๆเนาะสามตัวพ่อไสวจับคู่ให้ ศูนย์เก้าสองนี่คือตัวเน้น แล้วก็สองตัวก็ตัดออกมาจากนั่นก็เป็นเก้าสอง แล้วก็มีอีกทางหนึ่งก็หกเก้าสอง แต่ว่ามันเป็นยังเขาเป็นแปดสอง
นั่นเด้แปดตัวหนึ่งเด้
เดินตัวเปลี่ยนดิ
เด่นแปดเด้
โอ้มันมันมีตัววิ่งอยู่แปดตัวหนึ่งเนาะ
อืม
เออเจ้าที่ไปใส่
เราจะไปใส่รอด
ไปใส่รอดด้วย
เลยเอา เลยเอาแปดมาใส่เป็นแปดสอง
แมนว่าสุดเลขดับ
มีซ้ำนั่น บน
ไม่สุดเลขดับ
ข้างล่างวิ่งสี่จับคู่สี่สองสี่หนึ่งเน้นไปที่สี่สองนะครับ
สี่สองเม็ดเดียวครับผม
อ่ะ
อืม
ครบถ้วนตาม
เอาเลย
ครบถ้วน
ขบวนการ
มีตำหนันตัว
ฮะ
มีตำหนันตัว
มีซ้ำนี่
อืม
จะไปตัวไหนบ่ได้ไหม เดี๋ยวที่สามก็ไปบ่ได้
สี่สองนี่ไม่ต้องกลับปติ
แม่ที่สามไปบ่ได้เดี๋ยวแปดสามก็ไปบ่ได้อีก
อืม
อืม
เอาลงเฮ็ดเบิ่งเบิดแล้ว
อืม
ลงทุนหมดแล้วไม่ได้เลขตาย
อืม
มาเดี๋ยวสามน้ำนี้ที่ใจอ่ะ
อืม
บ่มีไปตัวอื่นเลย
ไปบ่ได้ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวตัวเดียว
ไปได้สี่สองกับที่หนึ่ง
ที่สองตัวเดียวเสร็จแล้วขวัญมันเอาอ่ะ
โอ้ มันใจแห้งงวดนี่
มันว่าแมนมั่นใจมันมันมีเท่านี้เขาได้เท่านี้